ไม่มีครับผมเป็นคนว่า
หมายถึงนวดคนไข้ทั่วๆไปอะครับ
อ๋อแหมหลงกล
เออ
<laughs> นะครับแล้วก็คลาย การเป็นคลายเส้นขานะครับแล้วก็
คลายอ่ะ
คลายทั่วตัวนะครับสลักเส้นทั่ว
ค่ะ
อืม
ตัว
อืมคุณหมอวันนี้เราต้องสาธิตกันเร็วหน่อยเพราะ
ใช่ครับ
นิดหนึ่ง
ว่า เนื่องเนื่องจากเวลาอันจำกัดนะแต่ให้คุณผู้ชมเห็นคร่าวๆนะต้องบอกคุณผู้ชมว่า
ว่าวิธีการรักษาเป็นแบบนี้
อ่าในในสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาโรคเครียดหรือโรคอะไรก็แล้วแต่นะจริงๆรายการเราเปิดสายนะ
เปิดสายให้โทรเข้ามาคุยได้
โทรมาคุยกับเราได้มาถาม
ได้
แล้ว
ได้ว่าหนูมีอาการแบบนี้ค่ะคุณหมอมันมันปกติไหมคะหรือว่า
ในสายของคุณหมอรักษาได้ไหม
มันจะแก้ได้ยังไง
ครับ
ใช
แล้วก็เอ่อถ้าคุณหมอตอบอะไรได้ก็จะตอบถ้าตอบไม่ได้คุณหมอก็จะบอกว่ามาที่คลินิกละกันเพราะว่า
่ ค่ะ
มันต้องจับต้องตรวจต้องดูอะไรแบบนี้
ใช่
ตอนนี้คุณหมอ
นะครับ
แล้วก็มาสะโพก
ยังเปิดเปิดเปิดรับนักเรียนอยู่ไหมคะ
เปิดครับ
ค่าเรียนแพงไหมคุณหมอ
ค่าเรียน
เออแพงไหม
ไม่ค่อยแพงหรอกครับไม่
ไม่ค่อยแพงหลักอะไรคะเผื่อแฟนๆ
หลักพันเฉย
หลักพัน
หลักพัน
ๆแต่ถ้าเรียนแพทย์แผนไทยนี่ต้องใช้เวลาสี่ปี
สี่ปี
สี่ปี
ครับ
หนูจะส่งกะจะส่งพี่ชิดไปเรียนซะหน่อย
จริงเหรอ
สี่ปีไม่สี่ปีไม่เยอะนะ
พี่ที่หนูสนิท จะได้มานวดบ้างโรคเครียด
นะครับ เพราะสี่ปี
อ่า
เออ
ก็ถือว่า เรื่องปกติ
สี่ปีเดี๋ยวต้องถามก่อนถามก่อนขอย้อนหน่อยคุณหมอไหนๆก็
โอ้โหแต่หมอเรียนนานจังเลยอะ
มัน
วันครูแล้ววันนี้สี่ปีเรียนอาทิตย์ละกี่วัน
อันนะอันครับ อาทิตย์ละสองวัน
สองวัน
อาทิตย์ละสองวันวันละกี่ชั่วโมงคะ
ก็อย่างน้อยก็ต้องได้ ประมาณ สองสามพัน ชั่วโมง
อืม
ต่อสี่ปีถึงจะตรงตามสูตร
หมายถึงต่อวันคุณหมอต่อวัน
ต่อวันก็
หมายถึงต่อวันเนี่ยเรียนกี่
ต่อวัน
ไม่เกินไม่เกินแปด
ชั่วโมง
ต่อวัน
ชั่วโมง
อ๋อ
อ่าก็คือเช้าจรดเย็นนั่นแหละก็เหมือนเหมือนกับ
ก็เต็มวัน
น้องๆไปที่ไปเรียนหนังสือที่ที่อาจจะมีคาบเจ็ดคาบแปดด้วยอะไรแบบนี้นะก็เรียนแบบนั้นแหละ
เออ คาบ
ครับ
ก็เรียกว่าเต็มที่นะ
เจ็ดคาบแปดเฉยเฉยเขาไม่เรียกเป็นคาบกันแล้วสมัยไหน
อ่าเดี๋ยวลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นนั่งนะครับลุกขึ้น
อ่ะเขา
มาเรียน
นั่ง
เรียกอะไร
คาบแรกเรียนอะไรคาบสองเรียนอะไรคาบสามตายเรา
เอาช่วง
เดี๋ยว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 
เกิดไม่ทันอ่ะ
ช่วงบ่า
ขอหน่อยบอกเขาเขาไม่เรียกกันแล้วเขาเรียกอะไรครับปัจจุบันเนี้ย
ก็เรียนไงวันนี้เรียนชั่วโมงชั่วโมงไหนเรียนกี่ชั่วโมงเขาไม่เรียกคาบ
แหม แม่คุณเด็กเหลือเกิน
โอ้ สมัยฉันน่ะมานีมานะปิติชูใจอยู่เลย
เออ
สมัยนี้มีไหม
เหลือ
มีไหมอะ
ไม่มีแล้ว
เขา
สมัยนี้ยังมีไหม
เขาเลิกแล้วปิติชูใจไม่มีแล้วคุณ
ไม่มีแล้วเหรอ
ไอ้แกงไอ้แก่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไอ้แก่ในเรื่องนั้นใช่ไหมอะ
เออ ไอ้แก่ก็คือม้าแต่ถ้าไอ้แก่ที่เนี่ยเขาอยู่ป่ายัน
จำไม่ได้ อ่ะ
เนี่ยแหละ เราจะคลายช่วงช่วงบ่านะครับ
อ่ะอ่ะคุณหมอสนใจเขา
อืม
เพราะว่าคลายช่วงบ่า
หน่อยอ่ะ อ่ะ
ไอ้ไอ้แก่อยู่ในห้อง
เพราะใช้
เอ็มซี
นะ
อาร์
ห้อง เอ็ม ซีอาร์
เอาบ่าสองข้างเลยนะ เพราะว่าความเครียดจะลงช่วงบ่าช่วงคอแล้วก็สะบัก
จะเยอะ ก็อย่างที่คุณหมอเคยบอกว่าถ้า
ถาม เดี๋ยวก่อน
ครับ
ถ้าใครมีการเครียดเนี่ย
ขมับ
คือเวลาปวดหัวปวดคอปวดบ่าเนี่ยอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์นะ
ครับผม
อืม
ว่าคุณอาจจะมีอาการเครียดแต่แต่แต่ว่าจริงๆแล้วมันเกิดได้จากสาเหตุอื่นด้วยใช่ไหมคุณหมอ
คือ อาการตึงศีรษะแล้วก็จะนอนไม่หลับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะผมร่วง
ผมร่วง
ผมร่วง
อ่า
โอ้มีหน้าล่ะใกล้หมดหัวแล้วเนี่ย
ผมร่วง ไม่
ครับผม
ก็ยังเยอะอยู่
ความเครียดเกี่ยว
ของคุณตุ๊กอาจจะร่วงเพราะความแก่หรือเปล่า
อุยตายแล้วเอาตาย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 
หรือว่าความ เราก็จะไปคลายเครียดหลายแบบบางทีไปกินอาหารก็จะเป็นโรคอ้วน
อืม
นะฮะความดันโลหิตสูง
อืม อ่ะปบ
นะครับ
มาถามมาถามบ้างดีกว่าว่าว่าคุณสันติเนี่ยนวดเป็นยังไงบ้างคะคล้ายคุณหมออ้นบ้างหรือยังคะอันนี้เรียนมาปีกว่าเอาแบบไม่ไม่ไม่ต้องคิดว่าเป็นผัวเมียกันนะคะ
เออเออ
ค่ะก็
พูดความจริงเลยค่ะ
ก็ดีค่ะแบบว่าเออรู้สึกผ่อนคลายดีค่ะ
ทำไมต้องตอกแรงขึ้นตอนที่เขากำลังจะตอบด้วยล่ะครับ
เออเออ แค้นอะไรหรือเปล่าถ้าตอบไม่ดีนะอืม
ก็คือก็คือต้องยอมรับอย่างที่คุณหมอบอกว่าการเรียนแพทย์แผนไทยเรียนนวดอะไรแบบเนี้ยต้องใช้เวลาคร่าวๆเนี่ยประมาณสี่ปีแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเวลาที่เรียนเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นฐานแต่ละคนด้วย
ค่ะ ใช่
แต่ถ้าคุณไม่มีอะไรมาเลยเนี่ยประมาณปีหนึ่งหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็จะค่อยๆเก่งขึ้นตามลำดับอยู่แล้ว
พัฒนาขึ้นใช่ไหมคะถ้า
ครับคือขึ้นอยู่กับ ความตั้งใจของแต่ละคน
แล้วคอร์สสั้นๆมีไหมคุณหมอบางคนเหมือนอย่างเคส
คอร์สสั้นๆจะจะเป็นเดือนสองเดือนเกี่ยวกับ
ลูกลูกศิษย์คุณหมอที่มาจากต่างประเทศแบบเนี้ย
ก็จะเป็นนวดแต่ส่วนมากเขานวดมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
เออ อ๋อ
อืมก็ไปดูพื้นฐาน
เพราะฉะนั้น
ก็พื้นฐานแน่นอยู่แล้ว
แน่นอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
นะฮะ แล้วก็จะมาช่วงคอช่วงสะบัก
อืม
ค่ะช่วงนี้จะเน้นเลย
อืม
ครับ
เพราะสำหรับคนที่เป็นโรคเครียดเนาะ
อ่าช่วงสะบักนะรอบสะบักครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีอาการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการในเรื่องของปวดเมื่อยต่างๆตามร่างกายหรือว่าโรคบางโรคเนี่ยคุณคุณหมออ้นเนี่ยรักษาได้แล้วก็รวมไปถึงใครที่สนใจที่จะเรียนคุณหมออ้นก็ยังเปิดรับที่จะเรียนเพราะอยากจะให้มีการถ่ายทอดศาสตร์ตรง
อ่า ครับ
ครับคือ
นี้ออกไปเนาะ
วิชานี้ถ้ามาเรียนกันเยอะๆก็มีแต่ออกไปช่วยเหลือคนนะครับไม่เป็นไรนะครับสอนไม่จำกัดนะครับ
นะ สอนไม่จำกัดคุณหมอนะคะติดต่อคุณหมอได้นะคะทาง Facebook ค่ะหรือว่าโทรมาขอเบอร์จากห้อง เอ็ม ซี อาร์ รวมไปถึงใครอยากไปรักษากับคุณหมอด้วยวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะมากๆเลยในวันนี้ทั้งคุณสันติแล้วก็คุณมัทนินด้วยขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปต่อกันที่บ้านต่อเนาะไปต่อกันสองคนขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณหมออ้นมากๆนะคะ
และคุณมัทนิน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่แบบว่าเป็นทั้งผู้รักษาเป็นหมอแล้วก็ยังเป็นครูที่วิเศษด้วย
อืมวันนี้คุณหมออ้นอารมณ์ดี
อารมณ์ด
น้ำตาคีลอลูกศิษย์ไหว้
อย่าร้องไห้นะอึบอึบไม่ดื้อไม่ดื้อนะคะเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะไม่ร้องอึบอึบ
อ่า นะครับอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ว่าจะแซวตั้งแต่เบรกที่แล้วแล้วกลัวเขิน
ซึ้ง
อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงาม
เพื่อนๆเรียกจอแบน มีความสุขที่ได้ช่วย
ไม่ผอม ใครว่าสวยไม่ได้ ไม่เคยรู้สึกดีกับตัวเองเท่านี้มาก่อน
ฉันเคยสู้กับมะเร็ง
ทำในสิ่งที่อยากทำ
เราเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนในโลกถูกสร้างให้สวย
โตขึ้นหนูจะสวย
สวยที่สุดจากข้างใน วาโก้
ชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าว
เอาละค่ะ กลับมาในเบรกนี้แล้ว
ครับ
วันนี้เราซาบซึ้งกับพระคุณของคุณครูนะคะ ใครก็ตามที่ระลึกถึงบุญคุณของคุณครูเนี่ยก็สามารถที่โอเคเราอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางไป
อืม
ก็โทรไปหาคุณครูสักนิดนึง
สักนิดหนึ่ง
นะคะ แล้วก็จะได้โชคดีปุ๊บปั๊บรับโชคช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ เลขที่ออกแอดแอดอย่างนี้
<laughs> อ่าไม่เป็นไรโชคมีหลายด้านด้านอื่นก็ได้นะยั่งไงก็แล้วแต่ก็วันครูก็ระลึกนึกถึงบุญคุณของครูกันไว้เยอะๆกันละกันนะใครสะดวกไปหาก็ไปไหว้ท่านหน่อย
ใช ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วค่ะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับเครื่องสำอาง
ครับ
บี เอส ซี Cosmetology นะคะ แต่งหน้าเราสองคนแฟชั่นขนตาปลอม บี เอส ซี ปนัดดาค่ะ
ครับน้ำดื่มน้ำแร่ใหม่เทิร์นธุระนะครับให้พี่ใหม่ดูแลคุณนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เวลาหมดจบครบถ้วนเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ
ครับ
สิบเอ็ดโมงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่ว